หลี่ซิเย่ ตอนที่ สามพันสามสิบเจ็ด เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่ม เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มและอำมาตย์เต่าคนรับใช้เก่าแก่ของเทพสงครามจินเปี้ยนยืนอยู่ข้างทะเลสาบ มองดูต้นหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กลางทะเลสาบ ฝ่าบาทตรัสได้ถูกต้องเป็นความจริงที่นี่มีสิ่งของเซียนปรากฏขึ้นมา อำมาตย์เต่ามองดูต้นหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาทั้งสองพวยพุ่งเป็นประกายสีทองออกมา และกล่าวว่าหลินจือนี้คือสิ่งของเซียนสูงสุด พวกเราจะต้องได้มาให้ได้ แม้ว่าอำมาตย์เต่าผู้นี้ไม่ได้ระเบิดอานุภาพที่สะเทือนเลื่อนลั่นออกมา แต่ความจริงแล้วเขาก็คือระดับคงความอมตะตลอดกาลที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเช่นกัน สมควรทราบว่าเขานั้นคือผู้ที่เฝ้าดูการเติบใหญ่ของเทพสงครามจินเปี้ยน นอกเหนือจากตัวเขาจะเป็นคนรับใช้เก่าแก่ของเทพสงครามจินเปี้ยนแล้ว ในระดับหนึ่งเขาก็เคยเป็นองครักษ์ของเทพสงครามจินเปี้ยน คอยให้การปกป้องคุ้มครองเทพสงครามจินเปี้ยนที่ยังเยาว์วัย ก่อนหน้าขณะที่เขายังไม่ได้เป็นคนรับใช้เก่าแก่ของเทพสงครามจินเปี้ยนนั้น เขาคือระดับบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งของตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยน หลังจากเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มมองดูต้นหลิงจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์แอร์วบหนึ่งแล้ว จากนั้นเขากวาดสายตาไปรอบๆมองเห็นพวกของหลี่ชิเย่สุดท้ายสายตาของเขาได้ตกไปอยู่บนตัวของหลี่ชิเย่ เจ้าก็คือคนโหดอันดับหนึ่งคนนั้น เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเพ่งสายตาไปยอข้างหน้า และกล่าวขึ้นมาช้าๆ หลังจากที่สายตาของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มได้ล็อกเป้าอยู่ที่หลี่ชิเย่แล้ว ผู้คนจำนวนมากที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างมองมาทางด้านนี้ ผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างกลั้นหายใจเอาไว้ในขณะนี้ ผู้คนจำนวนมากต่างก็รู้ว่าครั้งนั้นขณะอยู่ที่ด่านเทียนสองงกวันนั้น คนโหดอันดับหนึ่งหลี่ชิเย่เคยอาศัยมือข้างเดียวสังหารร่างจำแลงของเทพสงครามจินเปี้ยน กล่าวได้ว่าระหว่างคนโหดอันดับหนึ่งกับเทพสงครามจินเปี้ยนได้ผูกความเป็นศัตรูเอาไว้แล้ว หลี่ชิเย่เพียงมองดูเขาเรียบเฉยแอร์วบหนึ่งและไม่ได้ให้ความสนใจ สายตาของเขาจ้องมองแต่เพียงต้นหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ใจกล้าไม่เบาเลยนี่กล้าเป็นศัตรูกับตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยน กล้าเป็นศัตรูกับเผ่าจินเปี้ยน เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มกล่าวขึ้นช้าๆแม้ว่าน้ำเสียงของเขาไม่ได้มีอารมณ์โกรธแม้แต่น้อย แต่ทว่าไม่ทราบเป็นเพราะอะไรขณะที่เขาพูดคำพูดลักษณะเช่นนี้ออกมานั้นทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนกระบี่ออกจากฝัก แม้ว่าเหมือนมีปณิธานกระบี่สายหนึ่งที่ฟันผ่านคอหอยไป จะสู้กันแล้วหรือ มีผู้คนจำนวนไม่น้อยถึงกับสั่นเทาเมื่อรับรู้ถึงพลังกระบี่สายนั้นของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่ม มีความเป็นไปได้เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มหนิววินเหาเป็นคนเรื่องมาก ระดับบรรพบุรุษผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นช้าๆว่ากระบวนท่ากระบี่ของเขาหนักแน่นปราศจากผู้ต่อกร เล่าลือกันว่าไม่มีใครสามารถต้านหนึ่งกระบวนท่าของเขาได้ เขาอาศัยเพียงครึ่งกระบวนท่าก็สามารถสยบศัตรูได้ เคยมีผู้ที่ประมาณการว่าเมื่อเทียบกับเทพสงครามจินเปี้ยนแล้ว ไม่เห็นว่าเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มจะด้อยกว่ากันตรงไหน แค่ตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนและเผ่าจินเปี้ยนเท่านั้นเองในเวลานี้หลี่ชิเย่จึงได้ยิ้มบางๆท่าทีเอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและกล่าวว่าไม่คู่ควรจะกล่าวถึง อหังการพลันที่หลี่ชิเย่พูดคำคำนี้ออกมาไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องใจหายใจคว่ำในขณะนี้พวกเขาอดที่จะมองหน้าซึ่งกันแอละกันไม่ได้ ตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนคือหนึ่งในระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเผ่าขนาดใหญ่ของแดนลัทธิเซียนมาวันนี้เมื่อออกจากปากของหลี่ชิเย่กลับกลายเป็นไม่คู่ควรจะกล่าวถึงนับว่าอวดดีมากเหลือเกินอหังการมากเหลือเกินเป็นการไม่เห็นใครอยู่ในสายตาโดยแท้ ดังนั้นคลันที่หลี่ชิเย่พูดขาดคำนักรบของกองทัพเสินจุ้งงอล้วนแล้วแต่มองไปที่หลี่ชิเย่แววตาของพวกเขาเปี่ยมด้วยปณิธานการฆ่า กองทัพเสินจุ้งงอคือกองทัพที่แข็งแกร่งปราศจากผู้ต่อกรคู่ต่อสู้ของพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นผู้ดำรงอยู่ในฐานะราชันแท้จริงอีกทั้งพวกเขาไม่เพียงมีชาติกำเนิดมาจากตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนยิ่งไปกว่านั้นยังมีชาติกำเนิดมาจากเผ่าจินเปี้ยนอีกด้วยคำพูดที่ดูแคลนเช่นนี้ของหลี่ชิเย่แล้วว่าจะไม่ให้พวกเขาต้องโกรธได้อย่างไรกันเล่า เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มถึงกับส่งเสียงฮือเย็นชาขึ้นมาดวงตาทั้งสองพลันเผยให้เห็นถึงปณิธานการฆ่าได้ยินเสียงตึงดังขึ้นเสียงหนึ่งพลันทำให้ปณิธานกระบี่ตลบอบอวนเหมือนฟ้าดินทั้งหมดล้วนกลับกลายเป็นอาณาจักรกระบี่ในพริบตาเดียว เสียงปุกดังขึ้นเสียงหนึ่งในพริบตาเดียวนี้เองเพียงได้ยินเสียงแตกร้าวดังขึ้นนาทีนี้ในทะเลสาบได้ปรากฏเงาคนขึ้นอีกแล้วเงาคนสองคนเคียงคู่ปรากฏตัวยืนอยู่ท่ามกลางทะเลสาบ เป็นเด็กๆอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินพวกเขาได้ทะลุผ่านชั้นที่เก้าได้แล้วหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่แค่เอื้อมมีผู้ที่ร้องเสียงดังขึ้นมาเมื่อเห็นร่างเงาสองคนที่ปรากฏอยู่กลางทะเลสาบ เวลานี้สองคนที่ยืนอยู่กลางทะเลสาบก็คือเด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินนั่นเองพวกเขาทั้งสองโดยสารมาด้วยกันกับดอกบัวดอกหนึ่งดูจากท่าทางของพวกเขาแล้วสมกันไร้ที่ติ ย่อมไม่ต้องสงสัยขณะที่พวกเขาร่วมมือกันฝ่าฟ้าดินเก้าชั้นนั้นยิ่งเป็นการปรับสัญญาลับที่เป็นที่รู้กันทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นและเข้ากันได้มากยิ่งขึ้นทุกๆการเคลื่อนไหวระหว่างพวกเขาล้วนมีการร่วมมือกันอย่างรู้ใจกันโดยไม่รู้ตัว เวลานี้เด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินสองคนต่างยืนอยู่ที่กลางทะเลสาบแล้วด้านหน้าของพวกเขาก็คือลาวาที่เดือดพล่านในขณะนี้พวกเขาอยู่ห่างจากหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่เอื้อมเหมือนว่าสามารถได้หลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์มาครอบครองเพียงแค่เอื้อมมือ ผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างรู้สึกตระหนกเมื่อมองเห็นเด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินอยู่ใกล้หลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์มากถึงเพียงนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มียอดฝีมือและผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมากที่เข้าไปแต่ว่าพวกเขาจำนวนไม่น้อยได้ตายอนาถอยู่ในนั้นหมดแล้วณขณะนี้เด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินพวกเขาสองคนคือผู้ที่อยู่ใกล้หลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดแล้ว หรือว่าหลินจือเซียนจะต้องถูกพวกเขาได้เป็นเช่นนี้เสียแล้วมีผู้อดร้องเสียงดังขึ้นมาไม่ได้เมื่อเห็นพวกเขาทั้งสองอยู่ใกล้หลินจือเซียนมากขนาดนี้ เทพสวรรค์หลานรักพวกเราจะต้องได้หลินจือเซียนมาครองในเวลานี้อำมาตย์เต่ากล่าวเสียงทุ้มต่ำขึ้นมา ข้าไปเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มร้องเสียงทุ้มต่ำขึ้นเหินฟ้าขึ้นและได้ยินเสียงกระบี่คำรามดังตึงเสียงหนึ่งกระบี่หนักแน่นแทงทะลุฟ้าดินในพริบตาในพริบตาเดียวนั่นเองร่างกายเคลื่อนที่ไปตามกระบี่และหายตัวไปท่ามกลางทะเลสาบ เสียงแตกละเอียดดังปังปังปังขึ้นทุกคนมองเห็นประกายกระบี่ทะลุฟ้ากระบี่ขนาดยักษ์บดขยี้ทำลายทุกสิ่งทุกคนต่างมองเห็นเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มได้ทำลายฟ้าดินสามชั้นที่อยู่ตรงหน้าภายในระยะเวลาอันสั้นบุกทะลวงตรงเข้าไปเสมือนดังผ่ากระบอกไม้ไผ่ กำลังความสามารถที่แข็งแกร่งมากผู้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกหวั่นไหวในใจเมื่อมองเห็นเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มแหวกอากาศเข้าไปและกล่าวว่าด้วยกำลังความสามารถเช่นนี้ไม่เห็นจะด้อยกว่าเทพสงครามจินเปี้ยนสักเท่าไหร่ พวกของเด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินกำลังจะเก็บหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์แล้วจังหวะที่เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มแหวกอากาศเข้าไปนั้นเห็นเพียงเด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินพวกเขาทั้งสองได้ขยับตัวแล้ว เสียดายพวกเขาทั้งสองไม่ได้ลงมือเก็บเกี่ยวหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ทันทีพวกเขาเพียงเดินวนรอบๆปากน้ำพุลาวาอย่างช้าๆรอบแล้วรอบเล่า พวกเขาทำอะไรกันหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่แค่เอื้อมกลับไม่เก็บนึกไม่ถึงว่ายังมีอารมณ์สุนทรีในการที่จะเก็บผู้บำเพ็ญตนที่มีทักษะอ่อนมองความในไม่ออกได้เอ่ยขึ้นเบาๆไหนเลยมีเรื่องที่ง่ายดายปานนั้นระดับบรรพบุรุษผู้หนึ่งส่ายหน้าเบาๆและกล่าวว่านั่นเป็นเพียงที่เจ้าเห็นเท่านั้นต่อให้ใกล้แค่เอื้อมไม่แน่นักอาจห่างไกลกันคนละฟ้าดินที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือหลินจือเซียนลักษณะเช่นนี้ไหนเลยจะได้มาง่ายดาย แม้ว่าในขณะนี้เด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินพวกเขาทั้งสองคนเป็นผู้ที่ถึงกลางทะเลสาบเป็นคนแรกแต่ว่าพวกเขากลับไม่ได้ลงมือโดยเดินไปรอบๆน้ำพุลาวาและหมุนไปรอบแล้วรอบเล่า แห่เจ้าหนูคนนี้นับว่าเขาได้มองออกถึงช่องทางได้แล้วกระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะแห่แห่ทีหนึ่งเมื่อมองเห็นเด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินไม่ได้ลงมือไปเก็บหลินจือวิเศษหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ในทันที ในตาดวงที่สามของเขาใช่ว่าได้มาโดยไร้ประโยชน์หลี่ชิเย่หัวเราะและกล่าวว่าเท่าหากแค่นี้ยังมองช่องทางไม่ออกแล้วก็อย่าได้ชื่อเด็กอัจฉริยะสามตาแล้วเรียกว่าเด็กไร้สมองตาบอดสิ้นเรื่อง คำพูดเช่นนี้ของหลี่ชิเย่ถึงกับทำให้ราชันแท้จริงเสื้อนอซวงยิ้มออกมาหนึ่งยิ้มร้อยบุปผาบานเบ่งงดงามอย่างยิ่งนางจ้องมองดูทะเลสาบและกล่าวว่าแต่ว่าหากยืดเยื้อต่อไปพวกของกระบี่เหินเทียนเจียวก็จะตามมาทันแล้วหลี่ชิเย่เพียงยิ้มนิดหนึ่งโดยไม่ได้กังวลเป็นการชัดเจนว่ามั่นใจในเด็กอัจฉริยะสามตา ในเวลานี้เองมองเห็นอำมาตย์เต่าโบกมือทีหนึ่งกองทัพเสินจุ้งงอพลันตั้งเป็นค่ายกลขึ้นที่ข้างทะเลสาบในทันทีแม้ว่าค่ายกลยังไม่ได้มีการขับเคลื่อนแต่ก็ปรากฏเสียงฟ้าร้องดังขึ้นเลือนรางแล้วเหมือนว่านี่คือกองทัพฟ้าผ่าที่ลงมาจากฟ้าอย่างนั้น หลานเต่าเจ้าคิดจะทำอะไรกระบือดำขนาดใหญ่ได้เหลือบมองทีหนึ่งขณะที่อำมาตย์เต่าได้บัญชาการให้กองทัพเสินจุ้งงอตั้งค่ายกลเรียบร้อยแล้ว ยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนไม่น้อยที่อยู่ข้างทะเลสาบจึงได้มีปฏิกิริยาขึ้นต่างมีท่าทีที่เปลี่ยนไปเมื่อเห็นกองทัพเสินจุ้งงอได้ตั้งค่ายกลเรียบร้อยแล้วผู้คนจำนวนไม่น้อยทยอยกันถอยห่างเว้นระยะห่างออกไป พวกเขาก็มองออกได้ว่าเมื่อกองทัพเสินจุ้งงอได้ตั้งค่ายกลขึ้นมากระทันหันเกรงว่าจะต้องมีแผนการแน่พวกเขาไม่ต้องการพอลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย อำมาตย์เต่ามีสีหน้าที่เป็นยากเมื่อถูกกระบือดำขนาดใหญ่เรียกว่าหลานเต่าชักสีหน้าและกล่าวน้ำเสียงเย็นชาว่าการกระทำของตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ผู้อื่นรับทราบ คำพูดของอำมาตย์เต่าใช้อำนาจบาตรใหญ่ยิ่งและแข็งกร้าวมากแน่นอนตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนพวกเขาก็มีความมั่นใจเช่นนี้จริงๆทั่วแดนลัทธิเซียนมีคนและหรือระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิที่กล้าเอะอะเอตตะโรต่อตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนของพวกเขาไม่มาก ก็จริงกระบือดำขนาดใหญ่ไม่แคร์ยักไหล่ทีหนึ่งและมองหน้าอำมาตย์เต่าทีหนึ่งจากนั้นก็มองดูเด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินและพูดขึ้นเหมือนไม่ตั้งใจว่าข้าว่านะพวกเขานับเป็นคู่รักจริงๆเทพบุตรเทพธิดาคู่รักฟ้าดินสร้างสรรค์แห่ท่านปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่พวกเราช่วยให้พวกเขาได้คู่กันกลายเป็นคู่รักเทพดีไหม คำพูดของกระบือดำขนาดใหญ่ชัดเจนว่าเป็นการจงใจต่อให้ผู้พูดไม่ได้ตั้งใจแต่สะเทือนใจผู้ฟัง สีหน้าอำมาตย์เต่าพลันเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้ยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างมองมาทางด้านนี้ ทุกคนใต้หล้าต่างรับรู้ถึงการเกี่ยวดองสมรสระหว่างตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนกับแคว้นอีเดนและราชันแท้จริงหลิงซินคือคู่มั่นของเทพสงครามจินเปี้ยนซึ่งเป็นเรื่องที่รับรู้กันทั่วล่าอยู่แล้ว เวลานี้กระบือดำขนาดใหญ่ดันพูดว่าเด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินคู่กันเสียอย่างนั้นกระทั่งต้องการแนะนำให้พวกเขาได้กลายเป็นคู่รักเทพมิเท่ากับเป็นการตบหน้าตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนตบหน้าเทพสงครามจินเปี้ยนอย่างนั้นหรือ ที่สำคัญมากกว่าก็คือในขณะนี้เด็กอัจฉริยะสามตาและราชันแท้จริงหลิงซินสองคนอยู่ด้วยกันเวลานี้จริงๆแม้ว่าระหว่างพวกเขาทั้งสองไม่มีเรื่องชู้สาวและความสัมพันธ์ใดๆก็ตามแต่ทว่าหลังจากกระบือดำขนาดใหญ่ได้พูดคำคำนี้ออกมาแล้วมันยิ่งเหมือนกับเป็นการราดน้ำมันลงไปในกองไฟ แล้วทำไมจะไม่ได้หลี่ชิเย่พยักหน้าเบาๆและกล่าวขึ้นช้าๆว่าเป็นความจริงที่พวกเขาเหมาะสมกันมากดังเทพบุตรเทพธิดาข้าเองก็ยินดีที่จะได้เห็นการลงเอยเช่นนี้ คนโหดอันดับหนึ่งช่างบ้าระห่ำอะไรอย่างนั้นผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างมองหน้ากันแอละกันเมื่อได้ยินคำพูดของหลี่ชิเย่ ทุกคนต่างฟังออกได้ว่าคนโหดอันดับหนึ่งต้องการสลับคู่มั่วต้องการให้เทพสงครามจินเปี้ยนกับราชันแท้จริงหลิงซินแยกจากกัน ราชันแท้จริงเสื้อนอซวงเองก็เข้าใจเมื่อได้ฟังคำเช่นนี้แล้วขณะที่หลี่ชิเย่พูดคำพูดเช่นนี้ออกมานั้นไม่ได้เป็นความคิดที่เกิดขึ้นกระทันหันพริบตาเดียวนี้เองนางได้มองเห็นจุดจบของเรื่องนี้แล้ว ตอนที่ สามพันสามสิบแปด มังกรปทัพยักษ์พูดมั่วไม่มีความจริงอำมาตย์เต่ามีสีหน้าปั้นยากมากและกล่าวหน้าเกรงขามขึ้นมาว่าการแต่งงานระหว่างตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนกับสวนอีเดนไหนเลยจะปล่อยให้คนชั่วมาทำลายได้ จะไม่ให้อำมาตย์เต่ามีสีหน้าดูไม่จืดกับสิ่งนี้ได้หรือ เขาเฝ้าดูการเติบใหญ่ของเทพสงครามจินเปี้ยนและเทพสงครามจินเปี้ยนก็คือผู้เยาว์ของเขายิ่งไปกว่านั้นการสู่ขอต่อสวนอีเดนในครั้งนั้นก็เคยอยู่ในความรับผิดชอบของเขาอยู่แล้ว กล่าวได้ว่าไม่เพียงแต่ทุกๆคนในตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนเท่านั้นแม้แต่ตัวเขาก็ได้ถือเอาราชันแท้จริงหลิงซินเป็นนายหญิงของตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนแล้ว เวลานี้กระบือดำขนาดใหญ่กับหลี่ชิเย่ถึงกับจับเด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซินให้เป็นคู่กันต่อหน้าผู้คนทั่วล่ามันเป็นการตบหน้าตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนแล้วว่าจะไม่ให้อำมาตย์เต่ามีสีหน้าที่ปั้นยากได้อย่างไรกันเล่า แห่แห่แห่คอยดูกันต่อไปก็จะรู้เองกระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะแห่แห่ท่าทางที่เกรงว่าจะไม่วุ่นวายอย่างนั้นเพียงพอที่จะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว เกรงว่าไม่มีหลี่ชิเย่มาประสานให้เข้ากันระหว่างเด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซินเขาก็จะเข้าไปกวนในเรื่องนี้ทำเอาตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนวุ่นวายจนไก่และสุนัขแตกกระเจิงจึงยอมเลิกรา อำมาตย์เต่าถึงกับส่งเสียงฮือหน้าเกรงขามขึ้นดวงตาทั้งสองลึกกล้ำจนเห็นประกายเยือกเย็นแอวบวับ กล่าวสำหรับตัวเขาแล้วไม่ว่าใครก็ตามคิดจะทำลายการแต่งงานระหว่างเทพสงครามจินเปี้ยนกับราชันแท้จริงหลิงซินล้วนไม่สามารถให้อภัยกันได้อยู่แล้วเขาจะเป็นคนแรกที่สังหารคนผู้นั้นเสีย ปัง เสียงหนึ่งดังขึ้นในเวลานี้เองมองเห็นแผ่นดินใหญ่ที่ยืนออกไปภายใต้หมื่นกระบี่ที่พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงกระบี่เหินเทียนเจียวและเสินกู้จ้านก็ได้บุกเข้าไปถึงกลางทะเลสาบแล้ว เสินกู้จ้านและกระบี่เหินเทียนเจียวก็บุกทะลวงผ่านฟ้าดินชั้นที่เก้าได้แล้วมีผู้ร้องเสียงหลงขึ้นมาเมื่อเห็นกระบี่เหินเทียนเจียวและเสินกู้จ้านก็บุกสังหารเข้าไปได้และกล่าวว่าเด็กมหัศจรรย์สามตาพวกเขายังไม่ลงมืออีก ในเวลานี้ทุกคนล้วนแล้วแต่กลั้นลมหายใจเอาไว้มองดูสภาพการบริเวณกลางทะเลสาบ เด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซินพวกเขาทั้งสองเป็นกลุ่มแรกที่เข้าถึงกึ่งกลางของทะเลสาบแต่ว่าพวกเขาทั้งสองกลับตะลึงงันอยู่ตรงนั้นนานมากไม่ได้ลงมือไปเก็บหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม เวลานี้พวกของเสินกู้จ้านกระบี่เหินเทียนเจียวสองคนบุกเข้ามาพลันทำให้พวกของเด็กมหัศจรรย์สามตามีศัตรูที่กล้าแข็งเพิ่มขึ้นมาคู่หนึ่งทันที ในขณะนี้พวกของเด็กมหัศจรรย์สามตาสองฝ่ายได้ประจันหน้ากันต่างฝ่ายต่างมีความระมัดระวังตัวและจ้องหน้าซึ่งกันแอละกัน สหายสามตาหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้ข้ากับแม่นางเฟยเจี้ยนจองไว้แล้วเสินกู้จ้านกรอกตาทีหนึ่งและหัวเราะเสียงดังขึ้นมา แห่อย่าพูดให้มันมั่นใจนักเด็กมหัศจรรย์สามตาเคยเกรงกลัวใครที่ไหน เดิมทีเขาก็เป็นคนที่หยิ่งทะนงตนยิ่งคนหนึ่งอยู่แล้วหัวเราะเยาะและกล่าวว่าต้นหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้คือสิ่งที่อยู่ในกำมือของพวกเราอยู่แล้ว ฮึวาจาสามหาวมากนักกระบี่เหินเทียนเจียวส่งเสียงฮึหน้าเกรงขามขึ้นมาว่าอาศัยกำลังความสามารถแล้วข้ากับพี่กู่จ้านจะบดขยี้สังหารพวกเจ้า กล่าวพลางยิ้มอย่างทรนงท่าทางเหมือนไม่เห็นผู้อื่นอยู่ในสายตา คำพูดของกระบี่เหินเทียนเจียวใช่จะไม่มีเหตุผลเกรงว่าหากนางร่วมมือกับเสินกู้จ้านกำลังความสามารถจะอยู่เหนือเด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซิน ปังในเวลานี้เองเสียงแตกละเอียดดังขึ้นมาเสียงหนึ่งเงาสายหนึ่งได้บุกเข้ามากระบี่ยักษ์ที่ชี้ขึ้นฟ้าท่าทางเหมือนปราศจากผู้ต่อกรทั่วล่า ผู้ที่บุกเข้ามากระทันหันก็คือเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มเขาก้าวเท้าเข้ามาด้วยท่วงท่าเหมือนปราศจากผู้ต่อกรทั่วล่าเหลียวซ้ายและขวาแล้วมีเพียงข้าเท่านั้นที่ปราศจากผู้ต่อกร พี่ป้านเจี้ยนก็มาด้วยแล้วเสินกู้จ้านเพ่งสายตาไปข้างหน้าและเอ่ยขึ้นช้าช้าพลันที่เห็นเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มมาถึง เสียใจด้วยหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้คือชั้นคุณภาพเซียนสูงสุดเกรงว่าข้าเองก็ต้องมีเอี่ยวด้วยแม้ว่าคำพูดคำนี้ของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มจะฟังดูเกรงใจมากแต่น้ำเสียงเรียกว่าใช้อำนาจบาดใหญ่มากทีเดียวไม่อนุญาตให้ปฏิเสธ พี่ป้านเจี้ยนหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้ผู้มีความสามารถได้ครองเสินกู้จ้านยิ้มบางๆพูดจาก็ดูจะมีความมั่นใจยิ่งนัก แม้ว่าเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มจะมีชาติกำเนิดมาจากตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนมีกำลังความสามารถที่เข้มแข็งยิ่งแต่ว่าเสินกู้จ้านเองก็ใช่ย่อยยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ใช่เป็นคนที่กลัวจะมีเรื่องชาติกำเนิดแคว้นเสินฉีเจียงก็ไม่เห็นจะด้อยไปกว่าตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยน หลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากพวกเรา เทียบกับเสินกู้จ้านที่มีความเกรงใจอยู่บ้างกระบี่เหินเทียนเจียวยิ่งมีความหยิ่งทรนงเต็มเปี่ยมหัวเราะเยาะทีหนึ่ง หากจะว่ากันด้วยกำลังความสามารถแล้วกระบี่เหินเทียนเจียวเทียบไม่ได้กับเสินกู้จ้านและเทียบไม่ได้กับเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มแต่ว่าคำพูดของนางแข็งกร้าวยิ่งกว่าเสินกู้จ้านและเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มมากกว่ามากทีเดียวและยกตนข่มท่านยิ่งกว่า ต่อให้คำพูดของกระบี่เหินเทียนเจียวยกตนข่มท่านยิ่งกว่าเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มและอวดดียิ่งกว่าเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มก็ไม่ได้โต้กลับและไม่ได้ตาต่อตาฟันต่อฟันกับกระบี่เหินเทียนเจียว ใครใช้ให้นางคือน้องภรรยาของพระอาจารย์จินกวงกล่าลำพังแค่ฐานะเช่นนี้ผู้คนทั่วล่าล้วนแล้วแต่ต้องให้เกียรตินางสามส่วน ต่อให้ถูกกระบี่เหินเทียนเจียวล่วงเกินต่อให้ต้องลงมือต่อกระบี่เหินเทียนเจียวแต่ทว่าพวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มก็ไม่สามารถทำอะไรกับกระบี่เหินเทียนเจียวได้ยิ่งไม่สามารถสังหารกระบี่เหินเทียนเจียวได้มิฉะนั้นแล้วเมื่อไรที่พระอาจารย์จินกวงแก้แค้นให้กับนางละก็ไม่ว่าใครก็รับไม่ไหว เวลานี้สายตาของเสินกู้จ้านเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มและกระบี่เหินเทียนเจียวพลันจ้องมองไปบนตัวของเด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซิน ในบรรดาพวกเขาสามกลุ่มต้องถือว่าเด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซินอ่อนแอที่สุด เด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซินตกอยู่ในอันตรายแล้วทุกคนที่ด้านนอกของทะเลสาบต่างมองออกได้ว่ากลุ่มของเด็กมหัศจรรย์สามตากับราชันแท้จริงหลิงซินเป็นกลุ่มที่มีกำลังอ่อนแอที่สุด แม้ว่าตัวของเด็กมหัศจรรย์สามตาก็มีพรสวรรค์ที่ยากจะหาใดเทียมแต่ว่าในจำนวนพวกเขาแล้วเขาคือผู้ที่มีอายุน้อยสุดและเข้าสู่ยุทธภพช้าที่สุดด้านของระดับความชำนาญยังเทียบไม่ได้กับพวกเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มที่เป็นผู้อาวุโส องค์หญิงช่วยข้าน้อยอีกแรงดีไหมเมื่อเก็บหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วแคว้นอีเดนก็มีส่วนด้วยเวลานี้เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มมองไปที่ราชันแท้จริงหลิงซินและเอ่ยขึ้นช้าๆเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มต้องการดึงตัวราชันแท้จริงหลิงซินซึ่งเป็นสมาชิกร่วมขบวนของเด็กมหัศจรรย์สามตาไปต่อหน้าต่อตาอีกทั้งยังตรงไปตรงมาโดยไม่มีการอ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้น ขณะที่เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มพูดคำคำนี้ออกมายอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากที่อยู่ข้างทะเลสาบพลันกลั้นลมหายใจเอาไว้ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ราชันแท้จริงหลิงซิน สมควรทราบว่าราชันแท้จริงหลิงซินคือคู่มั่นของเทพสงครามจินเปี้ยนขณะที่เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มคือศิษย์พี่ใหญ่ของเทพสงครามจินเปี้ยนสามารถเป็นตัวแทนของเทพสงครามจินเปี้ยนได้ เดิมทีราชันแท้จริงหลิงซินร่วมมืออยู่กับเด็กมหัศจรรย์สามตาเวลานี้การช่วงชิงของวิเศษกำลังจะเริ่มขึ้นเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มต้องการดึงตัวสมาชิกร่วมขบวนการของเด็กมหัศจรรย์สามตาในทันทีภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ในสายตาของผู้คนไม่ว่าผู้ใดก็ตามมองว่าการตัดสินใจเลือกใดๆของราชันแท้จริงหลิงซินล้วนไม่ง่ายเลย ขอบคุณเทพสวรรค์ราชันแท้จริงหลิงซินยังคงสงบนิ่งและเรียบเฉยส่ายหน้าเบาๆและกล่าวว่าข้าพบหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้พร้อมๆกับพี่สามตาในเมื่อตัดสินใจร่วมมือกันเก็บหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้ด้วยกันข้าก็จะต้องทำตามที่สัญญาเอาไว้ พลันที่ราชันแท้จริงหลิงซินพูดคำพูดนี้ออกมาผู้คนจำนวนไม่น้อยที่อยู่ด้านนอกต่างมองหน้าซึ่งกันแอละกันมาคราวนี้กลับกลายเป็นสนุกขึ้นมาแล้วสิผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างนึกถึงคำพูดของกระบือดำขนาดใหญ่กับหลี่ชิเย่เมื่อครู่ขึ้นมาในเวลานี้ น่าสนใจมีระดับบรรพบุรุษถึงกับพึมพำขึ้นมาพวกเขารู้สึกกลางๆขึ้นมาว่าในอนาคตจะต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่นอน แห่เจ้าหลานเต่าเห็นแล้วยังล่ะกระบือดำขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านนอกเหลือบมองดูอำมาตย์เต่าทีหนึ่งหัวเราะแห่แห่และกล่าวว่ากระบือสุดหล่ออย่างข้าก็บอกแล้วผู้เยาว์สองคนนี้นับว่าเป็นกิ่งทองใบหยกโดยแท้ สีหน้าของพวกอำมาตย์เต่าดูไม่จืดยิ่งนักอดกลั้นไม่ระเบิดออกมาแม้ว่าระหว่างราชันแท้จริงหลิงซินกับเด็กมหัศจรรย์สามตาไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่ากล่าวสำหรับตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนของพวกเขาแล้วมันหาใช่เป็นเรื่องดีๆไม่ดีอาจจะทำให้ตำหนักศักดิ์สิทธิ์จินเปี้ยนของพวกเขาต้องอับอายขายหน้า ตกลงเช่นนั้นแล้วก็อาศัยฝีมือก็แล้วกันเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มไม่ได้แสดงอาการโกรธเพ่งสายตาไปข้างหน้าแววตาที่จ้องมองเด็กมหัศจรรย์สามตานั้นได้ระเบิดประกายเยือกเย็นออกมาในพริบตา ย่อมไม่ต้องสงสัยว่านาทีนี้เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มได้ตัดสินใจที่จะสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาขึ้นมาแล้ว ในทัศนะของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มมองว่าขอเพียงเด็กมหัศจรรย์สามตายังมีชีวิตอยู่ท้ายสุดก็ต้องเป็นภัยในภายหลังภัยที่จะเกิดขึ้นในภายหลังเช่นนี้กำจัดเสียจะดีกว่า แหกมีคนคิดไม่ซื่อแล้วดวงตาคู่นั้นของกระบือดำขนาดใหญ่ไร้กาจยิ่งพลันที่มองดูก็รู้ทันทีหัวเราะแห่แห่ทีหนึ่ง ขณะที่หลี่ชิเย่ซึ่งยืนอยู่ข้างๆเพียงแค่ยิ้มยิ้มเท่านั้นเองไม่ได้พูดและไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าราชันแท้จริงเสื้อนอซวงที่ยืนอยู่ข้างๆหลี่ชิเย่เมื่อเห็นรอยยิ้มเช่นนี้นางเข้าใจได้ในทันทีเพียงแต่พวกของเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มไม่รู้เท่านั้นเอง ตกลงพวกเราก็อาศัยฝีมือเสินกู้จ้านหัวเราะเยาะทีหนึ่งและกล่าวว่าเหมือนดังที่ข้าได้พูดไว้เมื่อครู่ผู้มีความสามารถเป็นผู้ได้ครอบครอง หลินจือเซียนจะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากพวกเราลักษณะท่าทางของกระบี่เหินเทียนเจียวอวดดียิ่งนักไม่เหมือนเช่นเสินกู้จ้านที่ยังมีทางหนีทีไล่ แหกคำพูดออกจะมั่นใจไปแล้วเวลานี้เด็กมหัศจรรย์สามตาหัวเราะเสียงดังลักษณะท่าทางฮึกเหิมลำพองใจบังเกิดลักษณะที่อวดดีเหลียวซ้ายแลขวาท่าทีที่หมางเมินทั่วล่าและกล่าวว่าพวกเราจะต้องได้หลินจือต้นนี้ให้ได้ ในเวลานี้เด็กมหัศจรรย์สามตาก็ยังคงเปี่ยมด้วยความอหังการเช่นกันแม้ว่าจะเป็นผู้อ่อนแอที่สุดในบรรดากลุ่มสามกลุ่มของพวกเขานั้นยังคงมีความกล้าหาญที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแววตาที่มองตรงไปยังเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มนั้นก็ได้อธิบายทุกอย่างแล้ว เด็กมหัศจรรย์สามตาไม่เพียงแต่ต้องการแย่งชิงเอาหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์มาให้ได้เท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องการได้ครอบครองสาวงามอีกด้วยในเวลานี้กล่าวสำหรับเขาแล้วจะเป็นเทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มก็ดีเทพสงครามจินเปี้ยนก็ช่างเขากับเทพสงครามจินเปี้ยนไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว ขอเพียงในเวลานี้มีราชันแท้จริงหลิงซินยืนอยู่ข้างเขาและสู้เคียงคู่ด้วยกันจนถึงที่สุดเขาก็มีความกล้าที่จะตอบโต้กลับไปเขาจะไม่เกรงกลัวต่อผู้ใดในเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินทั้งสิ้น เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มก็ไม่รีบเร่งและไม่ได้มีความโกรธแม้แต่น้อยกล่าวขึ้นช้าๆว่าเช่นนั้นก็ต้องอาศัยความสามารถของเจ้าแล้วขณะที่พูดคำคำนี้ออกมาน้ำเสียงของเขามีความน่าเกรงขามแล้ว ย่อมไม่ต้องสงสัยในขณะนี้เทพสวรรค์กระบี่ครึ่งเล่มต้องการสังหารเด็กมหัศจรรย์สามตาณที่ตรงนี้เขาจะไม่ปล่อยให้เด็กมหัศจรรย์สามตามีชีวิตรอดไปจากที่นี่อย่างเด็ดขาด ถ้าเช่นนั้นก็เริ่มได้เสินกู้จ้านก็มีท่าทีเหมือนรอต่อไปไม่ไหวร้องกล่าวเสียงดังขึ้นมา ในบรรดาขบวนทั้งสามนี้ขบวนของเสินกู้จ้านคือผู้ที่มีโอกาสเก็บหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ได้มากที่สุด เตือนเขาหลี่ชิเย่ที่อยู่ข้างทะเลสาบยิ้มบางๆทีหนึ่งและสั่งการออกไป กระบือดำขนาดใหญ่เข้าใจได้ทันทีโก่งคอร้องกล่าวต่อเด็กมหัศจรรย์สามตาไปว่าเจ้าหนูเจ้าต้องระวังหลินจือหิมะทองคำไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้ได้บรรลุญาณวิเศษแล้วเจ้าจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพียงมีการลงมือมันก็จะหลบหนีไปหากเจ้าจับมันไม่ได้ก็จะจับมันไม่ได้อีกตลอดไป ทุกคนต่างได้ยินในคำพูดของกระบือดำขนาดใหญ่พวกของเสินกู้จ้านต่างมองหน้าซึ่งกันแอละกัน ขอบคุณท่านผู้อาวุโสเด็กมหัศจรรย์สามตากล่าวขึ้นทันทีว่าข้าน้อยเข้าใจภายในใจของเขาดูมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเมื่อเห็นหลี่ชิเย่อยู่ด้วย